วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์บุญยง ว่องวานิช ถือกำเนิดมาในโลกนี้ โดยเป็นบุตรชายคนที่สองของคุณหมอล้วน และคุณนายเพิ่มพูน ว่องวานิช คุณหมอล้วนผู้เป็นบิดานั้น เป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียง มีคุณธรรม และที่สำคัญเป็นผู้ที่ใฝ่ใจในพระพุทธศาสนา ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล คุณหมอล้วนได้อบรมบุตรธิดา โดยวางรากฐานของชีวิตและการทำงาน ให้ดำเนินตามรอยทางแห่งพระธรรม อันดอกเตอร์บุญยง ว่องวานิช ได้ยึดถือเป็นหลักของชีวิตตลอดมาดอกเตอร์บุญยง ว่องวานิช เรียนจบชั้นประถมและมัธยม จากโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพ ระดับอุดมศึกษาจากเซนต์สตีเวนคอลเลจ ประเทศฮ่องกง และมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ประเทศสหรัฐอเมริกา วุฒิบัตรทางการบริหารชั้นสูง จากมหาวิทยาลัยอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกาและได้รับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดร.บุญยง ว่องวานิช เป็นผู้ที่มีหัวใจอันซื่อตรงและเปิดเผย เนื่องจากจิตของท่านในภูมิหลัง ถูกหล่อหลอมจนเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ไม่อาจมีใครมาโยกคลอนให้หวั่นไหวไปได้ ท่านเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม และวิถีทางอันจะนำมนุษย์ให้พ้นทุกข์ ตามแนวทางของพระบรมศาสดา เมื่อรู้หนทางสว่างนี้แล้ว ก็อยากให้ผู้อื่น ได้รับสิ่งประเสริฐสูงสุดนี้เช่นกัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ต้นๆ ดอกเตอร์บุญยง ว่องวานิช ได้ลุกขึ้นมาเป็นแกนนำรวบรวมคนหนุ่มสาวที่มีความคิดเห็นและอุดมการณ์ตรงกัน ก่อตั้งยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยขึ้น เพื่อใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องฟื้นฟูสังคมที่เสื่อมทราม อันเป็นผลกระทบมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง ยุวพุทธิกสมาคมเมื่อแรกก่อตั้ง ยังไม่เป็นที่รู้จักของประชาชน การหาผู้มีจิตศรัทธาเพื่อบริจาคอย่างยากเย็น คนเก่าๆเล่าว่า บางเดือนไม่มีเงินจะจ่ายให้กับพนักงาน ไหนจะค่าก่อสร้าง ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่น เสียสละทุ่มเท เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกล ดอกเตอร์บุญยงให้การอุปการะด้านการเงิน ซึ่งเป็นดังลมหายใจเพื่อต่อชีวิตให้สมาคม ซึ่งเปรียบเสมือนทารกที่เพิ่งเกิดใหม่ ให้สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง และก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เช่นทุกวันนี้
ผมถือว่าคุณบุญยงเนี่ยเป็น เป็นแม่เหล็ก เพราะว่าการจะเริ่มต้นมันต้องมีผู้นำและคุณบุญยงกับคุณเสถียรโพธิทะนำมาก่อนแล้วผมก็ถูกดึงดูดไปร่วมเราก็ร่วมเราก็ร่วมงานกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ยุวพุทธิกสมาคมก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะเพราะฉะนั้นก็ต้องจารึกไว้ว่าคุณบุญยงเป็นบุคคลแรก ที่ได้ริเริ่มก่อตั้งยุวพุทธิกสมาคมแล้วก็ปูพื้นฐานที่มั่นคงให้แก่ยุวพุทธิกสมาคมจนมาทุกวันนี้ครับ
บุคคลสำคัญก็คือคุณบุญยงที่เป็นผู้ชักนำให้โอกาสผม ในการที่ได้มีโอกาสมารับใช้เผยแพร่พุทธธรรมคำสอนพระเจ้าเนี่ย ในระดับชาติและระดับนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้น ผมถือว่าเป็นบุญครับที่ได้มีโอกาสได้พบกับคุณบุญยงครับ
คุณบุญยงนี่เป็นคนที่ขยัน เอาใจใส่ รักเพื่อนรักพวกพ้อง แล้วทำอะไรเอาจริงจัง
คุณพ่อเป็นคนที่มั่นคงในสิ่งที่ท่านทำเป็นคนที่เด็ดขาดนะครับดังนั้นท่านเป็นตัวอย่างของนักธุรกิจที่ดีนะครับและในที่สุดในบั้นปลายชีวิตท่านก็ดำริ แล้วก็ได้ไปปฏิบัติแล้วก็ไป บวช และท่านก็ได้ประวารณาไว้ว่า ในชีวิตนี้ ขอจบชีวิตเนี่ยในพระเหลือง แต่ในตอนปลายท่านไม่สบายนะครับในเรื่องของการผ่าตัดสมองก็เลยต้องทำตามคำสั่งหมอคือต้องออกมาดูแลรักษาข้างนอกเพราะท่านไม่สามารถดูแลตนเองได้
ยาวนานกว่า หกสิบสาม ปี นับจากวันที่ดร.บุญยง ว่องวานิชได้รวบรวมคนหนุ่มสาว ก่อตั้งยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จนถึงวันนี้ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย คือองค์กรเผยแผ่พระพุทธศาสนาองค์กรหนึ่ง ที่เจริญเติบโตตามอุดมการณ์และเจตนารมณ์ของคณะผู้ก่อตั้ง มีโอกาสสั่งสมความเข้มแข็งด้วยงานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ พระไตรปิฎกฉบับเถรวาทมากกว่าปีละ ห้าร้อย ครั้ง ในศูนย์สาขาทั้ง ห้า ศูนย์ มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมและกิจกรรมพิเศษมากกว่า ห้าหมื่น คนต่อปี
ผมก็ได้มีโอกาสมารับช่วงในการบริหารจัดการสมาคมต่ออีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประทับใจนะครับที่ได้ มีความรู้สึกที่ดีงาม ยกย่องสรรเสริญคุณบุญยง ว่องวานิชนะครับ และสิ่งที่ได้ที่ท่านได้ก่อตั้งไว้และสืบทอดมาถึงทุกวันนี้นะครับ
ด้วยสัจธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่เป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาล ดุจเดียวกับแนวคิดการพัฒนางานของดร.บุญยง ว่องวานิชได้ให้ไว้กับสมาคม เมื่อยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยมีอายุครบ ห้าสิบ ปี ก็ยังทันยุคสมัยแห่งกาลเวลาและแฝงด้วยคติธรรมแห่งสังสารวัฏ
จากวัยหนึ่งไปสู่วัยหนึ่ง แต่ละวัยก็มีพัฒนาการทางเทคโนโลยีมากขึ้น นำมาพัฒนากิจการของสมาคม เปรียบเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ทยอยซัดเข้าฝั่งมาเสมอ เป็นการทำงานที่เสียสละ มีอุดมการณ์สูงส่ง นับเป็นเรื่องแปลกที่บุคคลต่างวัย สามารถทำงานกันได้อย่างราบรื่นและก้าวไกล ทั้งนี้จะเห็นได้ว่า ธรรมะอันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์นั้น มีพร้อมให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ดำเนินรอยตามทั้งด้านปฏิบัติตน และการบริหารงานได้อย่างดีเยี่ยม
จากอายุยี่สิบกว่าถึงเก้าสิบ มหากุศลสูงลิบ เทียมสิงขร สัพพเคราะห์สัพพภัยไม่เบียนบอน ชนมายุบวรจวบนิพพานเทิน